สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะทาง TradeRider ก็จะมาสาธิตวิธีการถอนเงินนะคะกับโบรกเกอร์ HFM กันค่ะ ก่อนที่เราจะถอนเงินออกจากโบรกเกอร์เข้าบัญชีธนาคารของเราได้นะคะ เราต้องทำการโอนเงินจากบัญชีเทรดเข้า My Wallet ของเราก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราถึงจะถอนเงินจาก My Wallet เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารของเราได้นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปที่หน้าหลักของเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ HFM กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอนเงินตรงแถบเมนูด้านซ้ายมือของเว็บไซต์นะคะ ทำการโอนเงินระหว่างบัญชี โดยเลือกบัญชีที่เราต้องการโอนไปใน My Wallet กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการที่จะถอนนะคะ เมื่อกรอกจำนวนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดโอนเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่โอนเงินไปยัง My Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ถอนเงินตรงแถบเมนูด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เลือกช่องทางการถอนเงินเป็น Online Bank Transfer โดยจะต้องตรงกับช่องทางที่เราได้ทำการฝากเงินเข้าไปด้วยนะคะ เมื่อเลือกช่องทางการถอนเงินแล้วเนี่ย ระบบก็จะเข้ามายังหน้ากรอกข้อมูลของธนาคารที่เราต้องการจะถอนค่ะ เราก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการถอน และกรอกข้อมูลของธนาคารให้ถูกต้องเลยนะคะ จากนั้นก็กดถอนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่รอเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราเลยค่ะ ซึ่งระยะเวลาการรอเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 5 นาทีเนี่ยเงินก็เข้าบัญชีธนาคารของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่ามีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ หากใครนะคะมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ เกี่ยวกับโบรกเกอร์ HFM เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TradeRider ด้วยนะคะ